สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิม เชฟทีป Channel แล้วก็สวัสดีไปทางหน้าเพจ Facebook นะครับ เพจเชฟทีปคนเดิม เก้าเก้า นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี พิเศษนะครับ เชฟจะพามาดู หนึ่งใน ต้องบอกว่า ไก่นำโชคนะครับ หลายๆคนอาจจะพอพูดถึงไก่นำโชควัดกู้นะครับ หลายๆคนอาจจะร้องอ๋อนะครับ เพราะว่า นะครับน้องเคยดังมากนะครับ อันนี้เคยดังมากเป็นข่าว นะครับ ออกข่าวทีวีก็เคยมาแล้วนะครับ น้องมีโชคนะครับ เดี๋ยวเชฟจะพามาดูนะครับ น้องมีโชค ไก่ของคุณป้าน้อยนะครับ ป้าน้อยวัดกู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เชฟมีโอกาสมาเจอตัวจริงๆนะครับของน้องนะครับ เดี๋ยวเชฟจะให้น้องลองเสี่ยงทายตัวเลขนะครับ กับแผงลอตเตอรี่นะครับ หน้าวัดกู้นะครับ
ไม่ต้องรีบใจเย็น
ใจเย็นครับพี่โชค
ใจเย็นครับ
อ่า
เอา
อ้าวจิกแล้วนั่นน่ะ
สองสามเจ็ด
จิกแล้วสองสามเจ็ด
เออมีรอยอยู่เนี่ยค่ะ
อ่าสองสามเจ็ด โอ้โห โอ้พี่โชคจิกให้ละ
นำโชค
นำโชค
อะไร
จิกแล้ว
เนี่ยค่ะ มีรอยอยู่ตรงนี้เห็นแล้ว
เนี่ยมีรอยสามสองเจ็ด ครับขอบคุณครับ
สามสองเจ็ด
ป้าน้อยป้าน้อย
สองสามเจ็ด
เนี่ยป้าน้อยเจ้าของไก่เนาะ
ใช่
อืม
สอง สามสองเจ็ดสามสองสามเจ็ดเลยอะเชฟ
อืม
สองสามเจ็ด
ครับสามสองเจ็ด
นี่นี่
สองสาม
เนี่ยนะคะ
นี่นะครับดึงเลย
มันมีรอยปากเขาอยู่ตรงนี้
อ่า เป็น อี พี พิเศษนะครับ เชฟก็จะจบ นะครับวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
ใจเย็น
ใจเย็นครับพี่โชค
ใจเย็นครับ
อ่า อ้าวจิกแล้วนั่นน่ะ
สองสามเจ็ด
จิกแล้วสองสามเจ็ด
เออมีรอยอยู่เนี่ย
อ่าสองสามเจ็ด โอ้โห โอ้พี่โชคจิกให้ละ
นำโชค
นำโชค
อะไร
จิกแล้ว
เนี่ยค่ะมีรอยอยู่ตรงนี้
เนี่ยมีรอยสามสองเจ็ด ครับขอบคุณครับ
สามสองเจ็ด
เนี่ยป้าน้อยเจ้าของไก่เนาะ
สามสองเจ็ดสามสองสามเจ็ดเลยอะเชฟ
สองสาม
ครับสามสองเจ็ด
นี่นี่สองสาม
เนี่ยนะคะ
นี่นะครับดึงเลย
มีรอยปากเขาอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องรีบใจเย็น
ใจเย็นครับพี่โชค
ใจเย็นครับ
อ่า อ้าวจิกแล้วนั่นน่ะ
สองสามเจ็ด
จิกแล้วสองสามเจ็ด
เออมีรอยอยู่เนี่ย
อ่าสองสามเจ็ด โอ้พี่โชคจิกให้ละ นำโชค
อะไร
จิกแล้ว
เนี่ยค่ะมีรอยอยู่ตรงนี้
เนี่ยมีรอยสามสองเจ็ด ครับขอบคุณครับ
สามสองเจ็ด
เนี่ยป้าน้อยเจ้าของไก่เนาะ
สามสองเจ็ดสามสองสามเจ็ดเลยอะเชฟ
สองสาม
ครับสามสองเจ็ด
นี่นี่สองสาม
เนี่ยนะคะ
นี่นะครับดึงเลย
มีรอยปากเขาอยู่ตรงนี้